สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name พาซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ คือฟิล์มลามิน่านะครับหรือลามิน่าฟิล์มเนี่ย วันนี้ให้เราพาซิ่งมาหากูรูอีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านหจกศิวกรกระจกยนต์นะครับ อยู่อยุธยาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้เขาแนะนำวันนี้เนี่ยเราจะมาหากูรูเกี่ยวกับเรื่องกระจกรถยนต์และฟิล์มรถยนต์นะครับ ว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยถ้าเรื่องกระจกรถยนต์เนี่ยหรือฟิล์มเนี่ยถ้าในอยุธยาเนี่ยร้านนี้ใหญ่สุดแล้ว เดี๋ยวไปเจอคุณว่านดีกว่านะครับไปครับคุณว่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณว่านอ่าอันนี้คุณว่านนะครับเป็นตัวแทนจากศิวกรกระจกรถยนต์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเค คุณว่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะภัทรวรรณสมสกุลนะคะชื่อเล่นว่านค่ะ
อ่าจากร้านอะไรครับ
ค่ะจากร้านศิวกรกระจกรถยนต์ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
อ่าร้านจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะตรงข้ามกับศูนย์ราชการจังหวัดอยุธยาเลยค่ะ
โอเคร้านเรามีบริการอะไรบ้าง
ค่ะ อ่าตรงนี้ร้านร้านเราจะมีบริการเปลี่ยนกระจกนะคะทั้งในและนอกสถานที่แล้วก็มีฟิล์มกรองแสงด้วยค่ะ
อ๋อเป็นกระจกและฟิล์มกรองแสง
ค่ะ ใช่
ผมหาข้อมูลมานะครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆที่เนี่ยถ้าเรื่องกระจกเนี่ยสต็อกเยอะสุดแล้ว
ใช่ค่ะ
ดูแลได้เยอะสุดแล้วแต่เรื่องฟิล์มกับกระจกเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะมันเป็นของควบคู่กันค่ะ
ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เจอปัญหาอะไรบ้าง อย่างแรกคือที่เข้ามาที่ร้านก็คือลูกค้ามีปัญหาเรื่องกระจกแตก
กระจกแตก
อ่าทีนี้พอกระจกแตกปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนฟิล์มไปควบคู่พร้อมเลย
ใช่หรือหรือก็มีปัญหาเรื่องฟิล์มมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ถูกต้องค่ะ
อย่างเช่นเจอปัญหาเรื่องฟิล์มยังไงบ้างครับ
อ่าฟิล์มมันก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างก็คือเช่นหนึ่งอ่าหมดอายุฟิล์มหมดอายุใช่แล้วก็อาจจะมีการเอ่อการใช้งานของลูกค้าเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือแบบว่าอ่าอ่ะอันที่ใช้อยู่อาจจะไม่โอเคอ่าก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
หมดอายุ เหมือนเมื่อกี้เราคุยกันเหมือนมีปัญหาเรื่องว่าบางทีเข้าดูบ้านไม่ได้ด้วย
อ่าถูกต้องพวก
ใช่ไหมครับ
Easy Pass หรือว่าเป็น Easy Pass นะคะคือถ้าเป็นฟิล์มปลอดบางยี่ห้อคือมันจะกันสัญญาณ
อ๋อ ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นของลามิน่าเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคที่นี่เป็น Lamina Exclusive Shop ด้วยใช่ไหมครับเออเป็นยังไงบ้างทำไมต้องเป็น
ใช่ค่ะ
Lamina Exclusive Shop ต้องถามนี้ก่อน
อ่า ทำไมต้องเป็น Lamina Exclusive Shop อ่าตัวนี้นะคะ Lamina Exclusive Shop เนี่ยเอ่อตอนเนี้ยคือกำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้าเลยคือฟิล์มเซรามิก
เซรามิก
ใช่ฟิล์มเซรามิกก็คือเป็นดำนอกสว่างในคืออันเนี้ยเป็นที่ต้องการของลูกค้ามากๆเลย
ลูกค้าเข้ามา
อ่า
ลูกค้าก็เลยเลือกที่จะมาติดฟิล์มกับเราเพราะเราเป็นทั้ง
ใช่
Exclusive Shop
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเรา service ลูกค้าได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อตัวที่ขายดีสุดตอนนี้
ค่ะ ตัวที่ขายที่สุดตอนนี้ก็จะมีรุ่น Boss Series และมี Series
ซีรีส์
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวเอ่อ
ครับ
Special ด้วย
special ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวดีแต่ผมเห็นมีกระจกนะครับมาดูตรงนี้ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามานี้คือกระจกแตกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้บานไหนครับ
อ่าตัวนี้เป็นบานหน้าค่ะ
บานหน้า
ใช่ค่ะ
เวลาเขาแตกแตกเยอะไหมครับแบบเนี้ย
อ่าตัวนี้ก็อ่าบางคนก็จะแตกน้อยแต่เวลารื้อออกมาเนี่ยคือมันจะวิ่งราวไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ๋อวิ่งแล้วอย่างนี้อันตรายไหม
ใช่ ไม่อันตรายค่ะปลอดภัยค่ะเป็นนิรภัยสองชั้น
อ๋อแล้วก็ตัวฟิล์มช่วยด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวฟิล์มถามว่าช่วยไหมจริงๆกระจกบานเนี่ยไอ้บานหน้าเนี่ยมันเป็นฟิล์มนิรภัยอยู่แล้วแต่ในเรื่องของฟิล์มเนี่ยช่วยกันความร้อนอย่างเดียว
ฟิล์มนิรภัยอยู่แล้ว อ๋อช่วยกันความร้อนอย่างเดียว
ใช่ค่ะแต่คือบานหน้าเนี่ยคือมันปลอดภัยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัวใช่
มันปลอดภัยอยู่แล้ว ถ้าอย่างนี้ก็คือมีปัญหารอยแตกแบบนี้ก็มาที่นี่ได้เลยไอ้อย่างเงี้ยคันนี้ติดลามิน่าป๊อปมาใช่ไหมครับ
ได้เลย ใช่ค่ะถูกต้องงั้นลูกค้าก็ request เอาแบบเดิม
เอาแบบเดิมด้วยโอ้นี่ก็
ใช่
คุณภาพยังดีอยู่เลย
ใช่ค่ะแต่ว่ากระจกโดนก้อนหินมาแต่
โดนก้อนหินแตก
ใช่ค่ะ
อันนี้รับทั้งประกันด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งประกัน
ถ้ามีประกันก็เข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคดูสต็อกเขานิดนึงนะครับดูสต็อกเขานะครับโอ้โหอันนี้ยังมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือกระจกอะไรแตกก็ที่นี่จัดการได้หมดเลย
<laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องติดฟิล์มดีกว่า
ได้ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูห้องติดฟิล์มกัน อันนี้เป็นห้องติดฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็นี้จะเป็นแผนกฟิล์มหมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าต้องถามคำถามอะไรบ้างเวลาพี่แนะนำเรื่องฟิล์มต้องถามนี้ก่อน
อ่า อ่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามคำถามเรื่อง อะไรคือปรอทอะไรคือฟิล์มดำ
อ่า อ่า
อ่าอันนี้คือเป็นปัญหามากคือลูกค้าจะจะจะเรียกไม่ถูกว่าอะไรคือฟิล์มปรอทฟิล์มดำอ่าเราก็จะติดเป็นอย่างนี้เลยค่ะแบ่งครึ่งให้ลูกค้าดูเลยว่าเวลามองเนี่ยคือมันจะเห็นชัดเจนว่าอันนี้คือฟิล์มปรอทนะคะมันจะมีสะท้อนแสงกับฟิล์มดำอ่า
อ๋อแต่ฟิล์มก็จะมีสองแบบใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อันนี้ฟิล์มธรรมดากับฟิล์มเซรามิก
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าเราดูฟิล์มธรรมดาก่อน
อันนี้คือเป็นรุ่น Pop Series
อ่ะป๊อปซีรีส์ถ้าธรรมดาก็มีสองตัวประหลอดกับไม่ประหลอดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันมันมีความต่างยังไงบ้างครับ
อ่ามันมีความต่างยังไงบ้างตัวเอ่อฟิล์มปรอทเนี่ยมันจะมีค่าสะท้อนแสงนะคะถามว่าอันไหนกันความร้อนได้ดีกว่าอันนี้จะกันความร้อนได้ดีกว่าแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะสะท้อน
สะท้อน
ใช่เวลามองด้านในเวลาสะท้อนคอนโซลนะคะ
อ๋องั้นก็คือถ้าผมมองอย่างเงี้ยอ่าเราให้กล้องดูเขาสะท้อนเห็นคนถ่ายเลย
อ่า ค่ะถ้าบางคนเขาจะไม่ชอบอ่า
อ๋อถ้าอย่างนี้ไม่สะเอ่อสะท้อนน้อยหน่อยอ๋อมันไม่เห็นฝั่งนี้เห็นอ่า
ใช่ ใช่ อ่า
อ๋อแล้วก็อันนี้คือเลือกก่อนว่าจะชอบประหลอดหรือไม่ประหลอด
ใช่แล้วแต่คนชอบ ใช่ต้องให้ลูกค้าเลือกก่อนชอบ
ส่วนใหญ่คนชอบแบบไหนครับ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ชอบติดฟิล์มดำ
ทำไมอะครับ
ว่าลูกค้าไปจอดตากแดด
อ่า
พอจอดตากแดดปุ๊บตัวประหลอดเนี่ยเวลามันโดนแดดปุ๊บมันจะสะท้อนแวบแวบแวบ
อ๋อมันสะท้อน
บางคนเขาก็จะแบบไปไปรบกวนคนอื่น
แต่ผม ผมเคยหาอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าฟิล์มประหลอดอ่ะบางทีมัน
จ้ะ
มันมีมันติดปัญหาเรื่องสัญญาณ จี พี เอส สัญญาณ
อ่าใช่ถูกต้องคือบางยี่ห้อเนี่ยติดติดสัญญาณค่ะจะไม่ผ่านเช่น Easy Pass อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะผ่าน
แล้วอันนี้ติด ไหมครับ ลามิน่าผ่าน
ใช่ค่ะไลมิน่าทุกตัวผ่านหมดไม่มีปัญหาใช่ค่ะ
ผ่านหมดเลย อ๋อ
ใช่ค่ะต้องศึกษานิดนึงค่ะเพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยติดฟิล์มปรอทไปปุ๊บตัว Easy Pass เนี่ยมันจะไม่อ่าน ใช่ลูกค้าจะติดปัญหาตรงนั้น
อ๋อโอเคแล้วก็มาเลือกว่าเราชอบความเข้มของแปดสิบหกสิบหรือสี่สิบ
ค่ะ แบบไหน ใช่ค่ะก็อยู่ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า
อ๋อเดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเราก็ไปส่องแสงอีกทีนึงอ่าแล้วฝั่งนี้ครับ
ได้ค่ะ ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Misty กับ Special Series
อ่า
ค่ะของลามิน่านะคะ
ของลามิน่านะครับ
ใช่แล้วก็แบ่งครึ่งให้ดูเลยตัว Misty ก็จะเป็นออกกึ่งเงาๆนิดนึง
อ่ากึ่งเงา
อ่าใช่ แต่ถ้าเป็นตัว
อ๋อกึ่งเงา
Special เนี่ยก็คือเป็น ออกดำ
อันนี้เป็นเซรามิกใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
เซรามิกตอนนี้มีกี่ตัวครับ
เซรามิกตอนนี้ก็จะมีตัวเอ่อ Special Series แล้วก็ ซี เอ็ม Icon
ซี เอ็ม Icon
ใช่ค่ะ
อ๋อมันต่างเซราฟิล์มเซรามิกต่างกับฟิล์มธรรมดายังไงครับ
อ่าฟิล์มเซรามิกต่างกับฟิล์มธรรมดาไงฟิล์มเซรามิกเนี่ยมันจะมีข้อพิเศษของมันเลยคือดำนอกสว่างใน
อ๋อดำนอกสว่างใน
ใช่สำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากติดฟิล์มมืดแต่ว่าตัวเองก็มองไม่เห็น ฟิล์มนี้ตอบโจทย์เลยค่ะคือข้างในอ่ะจะมองมันจะปรับแสงให้สว่างขึ้น
ผมเห็นแถวนี้จะมีรถซิ่งเยอะเมื่อก่อนชอบฟิล์มใสเนอะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใสนะ
ถูกต้อง ไม่ใส่แล้ว
เขามืดตึ๊ดตื่อเลย
เขาจะเอาเป็นพวกนี่ค่ะเซรามิกเลย
เพราะอะไรอะครับ
อ๋อถามว่าเพราะอะไรคือคือจะมีความชอบอยู่สองแบบบางคนเขาจะติดฟิล์มใสเพราะอยากโชว์ข้างใน
อ่าอยากโชว์ข้างใน
แต่บางคนเขาแบบว่าข้างนอกเขาโอเคอยู่แล้วแต่คือมันร้อนอ่าแต่เขาก็เลยอยากติดฟิล์มให้มันดำแล้วดูดุขึ้น
อ๋อนี่นี่ลองดูอันนี้ความเข้มแปดสิบใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่าลองดูนะไม่เห็นข้างในเลยนะครับ อ่าอันนี้ยังพอเห็นบ้างนะ โอเคมีความเข้มแปดสิบ หกสิบ สี่สิบใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาวัดข้างหลังดีกว่าอ่ามาดูข้างหลังนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ ถ้าเป็นตัวประหลอดนะคะ
อ่าประหลอด
อ่า ข้างในเนี่ยมันจะดูใสกว่าตัวฟิล์ม
เดี๋ยวเราส่องให้ดูนะครับอ่าประหลอดอ่าชัดเจนอันนี้ความเข้มเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันนี้แปดสิบนะครับ
ค่ะ
อ่าประหลอดอันนี้ประหลอดถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะสว่างกว่าไม่ประหลอด
ใช่ค่ะ
อ่า สว่างกว่านะครับอันนี้ความเข้ม
ค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ลองดูหกสิบนะครับ อ่าความเข้มหกสิบอันนี้คือสี่สิบ มีชาร์จอย่างนี้ก็ดีนะครับมองเห็นรถคันเดียวกันรู้เลยว่า
ใช่ค่ะ
แบบไหนเท่าไหร่อ่าอันนี้คือ Pop Series ส่วนใหญ่คนชอบเลือกความเข้มแบบไหนมากสุดตอนนี้ขายอันไหนขายดี
ค่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าพอเราต้องการเลือกเซรามิก
ค่ะ อ่าถ้าเป็นตัวเซรามิกก็ถ้าเป็นตัว Misty เนี่ยจะดู อาจจะดูสว่างกว่านี้หน่อยเพราะว่ามันจะเป็นกึ่งประหลอด
กึ่งประหลอดอ่าแต่อันเนี้ย
ใช่ อ่าอันนี้จะเป็นเซรามิกเลย
แต่อันนี้ก็ดูสว่างเลยนะครับ
สว่างค่ะสว่างถ้าติดจริงๆสว่าง
สว่างเลยนะเนี่ยนี่ไม่ต้องติดจริงนี่ก็สว่างนะครับนี่ความเข้มแปดสิบ
ค่ะ ค่ะสว่างค่ะ แปดสิบถูกต้องค่ะ
โอ้นี่แปดสิบเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบนะครับ โอ้จริงๆหกสิบ แปดสิบผมว่ามันก็ยังมองสว่างอยู่เลยนะครับอันล่างก็จะเป็น
ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแล้วก็เอ่อต้องอยู่กับสายตาคนขับด้วย
แต่เท่าที่ผมดูอ่ะผมรู้สึกว่าเซรามิกสว่างและเคลียร์กว่า
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือคือมันดูเหมือนเหมือนจะเหลืองแต่มันไม่เหลืองนะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าทุกคนมาดูจริงๆมันจะไม่เหลืองนะครับมันจะดูสว่างเคลียร์กว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือข้อดีของฟิล์มเซรามิก
ถูกต้องเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ติดอันนี้จะเป็นห้องติดฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราก็จะมีห้องติดฟิล์มครบวงจรหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อคือเอาง่ายๆคือมาเปลี่ยนกระจกมาเปลี่ยนฟิล์ม
ใช่ค่ะ
จัดการได้หมดเลย
จัดการได้ค่ะถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนกระจกอุ้ยฟิล์มมันอยากเปลี่ยนด้วยจังเลยอ่าได้ค่ะแน่นอน
อ๋อ ส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณเปลี่ยนฟิล์มคันหนึ่งใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
อ่าฟิล์มคันหนึ่งอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับรถหรือว่าต้องขึ้นอยู่กับฟิล์มเก่าของลูกค้าด้วยถ้าฟิล์มเก่าของลูกค้าเนี่ย มีลักษณะที่แบบว่านานแล้วออกยากมากเนี่ยคือเราต้องเสียเวลาที่จะลอกกาวตรงนั้นออก
ใช้เวลาลอกประมาณกี่ชั่วโมง
ใช้เวลาลอกถ้ายากมากๆก็เกือบชั่วโมงเหมือนกัน
อ๋อคือลอกชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ อ่า
แล้ว
แล้วก็ติดติดก็อีกประมาณชั่วโมงเศษๆถ้าเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
ชั่วโมงเศษๆอ๋อเคยเจอฟิล์มแบบหนักสุดๆนี่ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ครึ่งวันเลย
ครึ่งวันเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> ครึ่งวันเพราะว่าฟิล์มเก่าลูกค้าค่อนข้างจะกรอบหนามากแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นฟิล์มยี่ห้ออะไรนะคะคือช่าง
แสดงว่าเป็นฟิล์มไม่ดี
ใช่แล้วก็ลูกค้าทิ้งไว้นานจนแบบ พองติดแบบร่อนกรอบเลยอะค่ะใช่เลยเราเลยต้องเสียเวลาที่จะต้องทำความสะอาดตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อน
แล้วผมเคยได้ยินข่าวว่ามันมีฟิล์มเซรามิกถูกไหมครับ
อ่าค่ะ
เซรามิกก็จะก็จะแพงกว่าฟิล์มปรอทเนาะถูกไหมด้วยคุณภาพ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่มันก็ได้ได้ได้ยินข่าวว่ามีฟิล์มเซรามิกปลอมด้วยไหมครับ
ฟิล์มเซรามิกปลอมถามว่ามีไหม มันก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าคือแต่ละยี่ห้อคือมันมีหลายยี่ห้อมากเลย แต่คือเท่าที่สังเกตอ่ะเออบางยี่ห้ออ่ะมันไม่ได้ปรับแสงข้างในเลย
อ๋อให้ดู
คือมืดยังไงก็คือมืดอย่างนั้น แต่ว่าเหมือนแค่ว่าตีว่าเป็นเซรามิก
บอกก่อนว่าวันนี้พาทัวร์ทั้งกระจกและฟิล์มให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วต้องถามก่อนว่าทำไมคนทางบ้านถึงต้องเลือกติดลามิน่าอ่าแล้วต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Exclusive Shop ด้วยนะ
ก็ลามิน่าเนี่ยอย่างอย่างที่เอ่อลูกค้าหลายท่านนะคะเป็นที่รู้จักกันนะคะเป็นฟิล์มกรองแสงจากอเมริกาคือคือลามิน่าเนี่ยเขาจะมีเอ่อเรื่องหลังการขายแล้วก็การคุณภาพเนี่ยอ่าอยู่ในเจ็ดปีนะคะ
รับประกันเจ็ดปี
ใช่ก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องกลัวเลยเรื่องเรื่องการมีปัญหาเนี่ยทางร้านดูแลให้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
มีอะไรขับมาที่ร้านได้เลย
ได้เลยค่ะ
ถ้าถ้าไม่ใช่ติดที่นี่แต่เป็นฟิล์มลามิน่าที่นี่ก็ดูแลบริการได้
ได้ค่ะ
ขับมาที่นี่ได้เลย
ได้ค่ะ
มีกระจกมีหาเรื่องกระจกเรื่องฟิล์มขับมาก่อน
ใช่ค่ะ
ลามิน่า Exclusive Shop ดีกว่าติดข้างนอกยังไงครับ
ถ้าเป็น Lamina Exclusive Shop คือเราจะมีตัว special กับตัว ซึ่งถ้าร้านทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่มี
จะไม่มี
ใช่ค่ะ ถ้าเป็น Exclusive คือถ้าลูกค้า อ่าอยากได้เป็นตัวมิสซี่กับ special เนี่ยคือมาที่นี่ได้เลย
อยากได้ฟิล์มคุณภาพดีเป็นเซรามิกแล้วก็ตัว
ใช่ ใช
special เนี่ยต้องมาที่
่ ที่ศิวกรเลย <laughs> ใช
Exclusive Shop อ่าคุณศิวกรเลยโอเคงั้นสุดท้ายงั้นฝากเลยครับ
่ ค่ะศิวกรนะคะตั้งอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะตรงข้ามประสงค์ราชการจังหวัดอยุธยาค่ะอ่าสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า สาม สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ห้า ค่ะ
อ่าฝาก Facebook หรือเว็บไซต์ร้านได้เลยครับ
Facebook ก็เอ่อขอจกศิวกรกระจกรถยนต์ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ข้างบนนะครับมีเว็บไซต์ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าเว็บไซต์ไม่มี
อ่าไม่เป็นไรติดต่อทาง
ค่ะ
Facebook ได้
ใช่ค่ะ
เรามีบริการอะไรบ้างนะครับอีกทีนึง
อ่าเรามีบริการนะคะเปลี่ยนกระจกรถยนต์ทั้งในและนอกสถานที่แล้วก็มีฟิล์มกรองแสงครบวงจร
โอเค
ค่ะ
งั้นวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณศิวกรด้วยเนาะให้ความรู้แล้วก็ให้เราได้มารีวิวฟิล์มและกระจกนะครับสุดท้ายนี้โนเนมกับทางศิวกรต้องขอขอตัวจบเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับอยากให้เราไปทำรีวิวที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ฝากกดติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ